โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม จี ที เอ San Andreas เป็น ซี เจ เป็นภาคที่สามนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองเป็นสถานีตำรวจแล้วครับผม ก็ซึ่งครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ปิดที่โดนจับก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวหาสุดทรีโอก็โดนจับแป๊บเดียว ขอปิดไอ้ทรีโอแป๊บเดียว อ่ะ ปิดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับผมเดี๋ยวฝาที่รถคันนี้ ถอยไปจากตรงนี้ก่อนนะครับผม ขอไปถอยไปก่อนอีกนิดนึง แล้วก็เข้าไปนะครับผม ก็จะเป็น มิสเตอร์เอ็น นะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะว่าต้องใช้กล้องถ่ายรูปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดู อ่านี่ครับ เพราะว่ามันจะมีการที่ย่ำปืนนะครับผม แล้วก็คุณตำรวจก็กำลังคิดอะไรอยู่ อ่า ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เอาเว้ย อย่าบัง อย่าบัง นี่ครับ มีพวกกระดาษนะครับผม เอาเชี่ย ซี เจ ใช้เวลาไว้เนี่ย ซี เจ อือหือ อันนี้นะ อ่าตรงนี้ครับผม มีตำรวจสองคนก็มี มีตู้นะครับผม แล้วก็มีตู้ แล้วก็มีตรงโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปในสำรวจดู ตรงนี้เป็นประตูล็อกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ นี่ไง อ่านี่ครับ ก็จะเป็นมีคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็มีทั้งสองฝั่งนะครับผม โอ้ มีตำรวจนะครับผม ไม่เป็นไร เกม จี ที เอ San Andreas เพราะว่าเราแต่งชุดสูทมาแล้วครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปืนลูกซองนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บได้ไหม อ่า เราต้องแลกปืนก่อน โอ้ยครับ ก็ได้มาแล้ว จากนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูตรงข้างล่างนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูตรงนู้นก่อน จะเป็นห้องน้ำนะครับผม เดี๋ยวดูดิ อือหือ มีตู้เลย เต็มเต็ม ไหนดูดิ ตรงนี้นะครับ นี่นะ ผมเก็บมานี่ก็เพิ่ง แต่ไม่ใช่หมดนะครับผม แค่มาลองดูเป็น มิสเตอร์เอ็ก นะครับผม แต่ซึ่งว่า อันนี้เขาจะมีปืน อ่ะ แลกก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก็จะเป็นห้องขังนะครับผม ที่จับไอ้พวกนักพนันนะครับผม ไปดูคดีมาก็สนุกมากนะครับผม เดี๋ยวเลยดิ นี่นะ นักพนัน เฮ้ย โอ้ยบุหรี่ยักเก้ อือหือ หมั่นไส้ หมั่นไส้ บุหรี่เออ บุหรี่เออ ไอ้เชี่ย อือหือ อะไรพวกน้ำพนันก็สูบบุหรี่ทำไมวะ เฮ้อ เดี๋ยวมันตายเขาเดี๋ยวผมไม่เชื่อ อ่ะ ตรงนี้มันประตูล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนะครับผม ไป อ่ะ มีสามตำรวจนะครับผม ไป เดี๋ยวผมต้องไปตรงไหนดี ตรงนี้นะครับผม อ่ะ แล้วกดตรงนี้นะครับ กดที่ไปไหนก็ได้นะครับผม อ่านี่นะ เดี๋ยวผมต้องเสกมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าไม่ต้องเสกรถ เพราะว่าเดี๋ยวรถมันพังแล้วครับผม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเสกมอเตอร์ไซค์ก่อน เสกมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม อ่ะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ก่อนแล้วกันไปขี่ เดี๋ยวเราไปที่สามที่สถานที่ของตำรวจนะครับผมเดี๋ยวเราคิดดูนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเราเป็นตำรวจนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ อ่ะเรามีชุดสูทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู แล้วกดไปที่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มีชุดสูทด้วยกดที่ special มีชุดมีชุดด้วยแล้วก็มีชุดมีชุดตำรวจมีชุดอ่าเอาชุดตำรวจก็แล้วกัน นี่ครับนี่เป็นไง ซี เจ เป็นชุดตำรวจแล้วโอเค นี่ครับ โอ้ยครับเดี๋ยวเราต้องเสกรถตำรวจก่อนนะครับผม เพราะว่า ซี เจ ก็อยากจะเป็นตำรวจนะครับผมก็พวกผมบอกว่าอยากจะเป็นตำรวจได้เลยจัดให้เพื่อน เดี๋ยวขอเสกรถแป๊บเดียวนะครับผม เสกรถ เอารถตำรวจก่อน อ่าโพลิสนะครับผม เอาไอ้คันนี้เลยดีกว่าคันนี้คันนี้อ่ะ ซี เจ ขับรถเป็นตำรวจเป็นมั้ยเนี่ยน่าเป็นนะครับผมมา อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผม แล้วก็ค่อยลองเล่นของเกม จี ที เอ San Andreas เป็น จี ที เอ V นะครับผม เดี๋ยวค่อยลองสอนโหลดดูนะครับผมตอนพรุ่งนี้นะครับมา นี่นะ ไปถึงก็เอาเชี่ยเชี่ยอย่าชนอย่าชน อ่านี่ครับ ถึงแล้วนะครับผม อ่าถึงแล้วนะครับนี่นะสถานที่ที่สองนะครับผมเป็นสถานที่ของตำรวจนะครับ อ่ามาลองดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็น เขียนว่า stop นะครับผมเอาเชื่อมบางเฉยอือหือและตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บูเตอร์นะครับผมเป็นเป็นสถานที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวขอขอเข้าไปก่อนนะครับผม นี่ผม จะมุมไหมเนี่ยไม่น่ามุมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นด่านนะครับผมอ่าเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ผมไม่ได้ทำอะไร อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วเพื่อนเพื่อนอย่าไปเลิกกับผมนะผมต้องไม่ก่อนแค่มาดูเฉยๆไม่ได้มาปล้น อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วไปแล้ว โอ้ทำไมมายิงผมนี่ผมเป็นตำรวจโอ้ อ้าวไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมไปตรงไหนดี ตรงนี้นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยลองรอบสี่นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเจอเป็นครั้งที่สี่นะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ